สวัสดีครับ มารับชม กล้วยครับ กับนาแรงครับกล้วยนาแรง มารับชมได้ครับ มาครับมารับชมได้ครับ ลองไปดูว่า ผลกล้วย อย่างไร ใครสนใจ กล้วย ร้อยหนึ่งครับ ครับกำลังเดินไปครับเดินไปดูครับว่า อย่างไรครับกล้วยครับ ครับกล้วยครับ ร้อยหนึ่ง ครับกล้วยครับดูครับ มีแต่กล้วย สวยไหมครับกล้วยครับพี่น้องครับคุณครับเรียกกล้วยกล้วยสวยๆเลย กำลังเป็นสวยๆงาม ใครสนใจทักทายมาได้ ครับกล้วยครับ คุณครับมีกล้วยสวยๆครับ ดูครับพี่น้องครับ เดินไปไหนนี่กล้วยครับ กล้วยกำลังเป็นสวยงาม กล้วยนาแรงครับพี่น้องครับ กล้วยแรงมากเลย ไปทุกวัน มีกล้วยหอมกล้วยอะไรโอ้โหเยอะแยะมากครับตัดตอนครับตัดตอนก่อน ครับนี่ครับกล้วย นี่ละ แค่นี้ก็ เขาขายแล้วมันร้อยห้าสิบบาทก็ได้คิดค่าส่งด้วยนี่ กล้วย มีกล้วยหอมกล้วยอะไรทุกอย่าง นี่ เขาปลูกไว้ ฝากกดติดตามผมด้วยครับเพจนี้ครับ มีคลิปต่อตลอด ครับไปดูคลิปไปอยู่ดูอีกครับ ครับปลูกแค่นี้เป็นแถวใหญ่เลยครับ ครับ นี่แหละหนึ่งไร่ไร่เดียว ครับมาแล้วครับฝากกดติดตามผมด้วยครับนี่ครับ ดูครับ รุ่นใหญ่ครับ ร้อยสองร้อยกว่าครับคุณครับรุ่นใหญ่ๆเลย ปีกล้วย ห้าบาทครับสนใจทักทายมาได้ ยูทูบด้วยครับผม